บ่มาขี่น้อพะนะ เข้ามาในเฮือนกับมิดซีรีนอน ตื่นแล้วแดง ไปลอยกระทงไหม หน้าเรา แดง เอ้า เดี๋ยวยายจะถามนะ มานี่ มายืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะถาม
ยืนตรงนี้
ยืนอยู่ตรงนี้ อ่ะ ยืน อ่ะ แดงจะไปลอยกระทงไหม ไปไหมคะ ไปกันลอยกระทงกับพี่พลอยไหมคะ <laughs> นั่นไง นั่นไง ไปอยู่ ไปอยู่ แดงไปอยู่ ไอ้ห้องไปไหนนะ ห้องไปลอยด้วยไหมเนี่ย ไป พอแล้ว ยายให้ถามแค่นี้แหละ ไป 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 ออกไปเร็ว ไป ออกไป เร็วเร็ว ออกไป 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 ไป เธอน่ะออกไป แดง ไป ไปแล้ว ไปแล้ว ห้องอยู่ไหน ห้อง ห้อง ห้องไปไหมห้อง ไม่มีเสียงตอบเลย ห้องไปทางไหนเนี่ย
ไปทางโน้น
เหรอ มันไปไกลๆ เลยเหรอ
กลับมา
ไปกับใครอ่ะห้อง
ก็ไปกับเจ๊
กลับมานะห้องเด้อ กลับมาก่อน
แม่จ๋า
จ๋า อะไรล่ะลูก <laughs> ลำไยเหรอ ลำไย ตรงนี้จ้ะ
มา
เอามา
หาพลอยหน่อย
อ้าว มาเลย ทางไหน
ไปทางไหน มาคืนก่อน กลับมาคืนก่อน
ก่อน มาเอ้ย ไม่มีเสียงตอบรับเลย เดี๋ยวโดนนอน เนาะ ไม่โดนทีแน่นอน เสียงป๊อกไปเลย วันนี้พ่อลอยกระทงอยู่ไหนนะ ลพบุรี ป้าบิว ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมา
เอาให้ออกมา
ไม่ออก เพชร เพชร
มีลอยกระทงด้วย
เพชร มาลอยกระ ลอย ลอย
หมา หมา
หมา
กระทงไหม
<laughs> หมา ไปลอยกระทงไหมหมา เอ้า มาแล้ว มีคนมาแล้ว มีคนมาแล้ว โอ้ย ว้าย เพชร เพชร ไปลอยกระทงไหมเพชร ไปไหมคะ น้องเพชร
เพชรไปด้วย
น้องเพชรกินขนมจีน ขนมจีนตั้งเยอะนี่ เนี่ย น้องเพชรไม่เผ็ดเลย น้องเพชรไม่เผ็ดเลยใช่ไหมลูก
ยังไม่เสร็จเลยนะ
ฮะ <laughs> อุ้ย
จะเสร็จแล้ว
เสร็จสุด อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ 923 ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูกินตั้งเยอะ หนูกินอีกไหมล่ะ พี่พลอย